เปิดเกมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้วันจันทร์นะครับ ก็ทองคำเล่นเช้าวันจันทร์อีกแล้วนะใครไม่ตื่นไม่รู้แต่รู้แต่ว่าถ้าใครเปิดจอตอนนี้น่าจะตื่นแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับ อันนี้รายการสรุปข่าวโดย ATFX นะครับผมประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เปิดกันมาด้วยกราฟทองก่อนเลยนะครับ ก็เช้านี้นะครับไม่รู้แหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจริงๆจะบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ได้นะแต่ผมก็อ่านข่าวสรุปข่าวเช้าให้นะครับผมทีนี้เช้านี้เนี่ยเมื่อเช้าเขาก็เปิดตัวมาก็ ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะทองคำที่ทิ้งกันมาว่าวัน Thanksgiving นะครับวัน Black Friday นะครับผมลดราคาของของแถมแจกกระหน่ำเลยนะครับ มาเช้านี้ลดต่อเนื่องนะครับ ลงไปทำโลสุดที่บริเวณ หนึ่งเจ็ดหกสี่จุดสองเจ็ด แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับว่าเช้าราคาไฮของวันนี้อยู่บริเวณเกือบ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เหรียญนะครับ ก็ทิ้งกันมาแล้วนะครับเกือบ สามสิบ เหรียญนะครับผม ในตอนนี้ถ้าเรามองภาพ time frame ใหญ่ๆเนี่ยอย่างที่เคยย้ำไปนะครับ time frame week ตอนนี้เขาก็เลือกทางเสียทรงอยู่เนาะกำลังเสียทรงขาขึ้นอยู่กำลังเลือกทางลงอยู่ time frame day ก็เช่นกันครับ sideway down ครับ ส่วน time frame day เนี่ยมันจะมีแนวรับที่ผมวาดไว้นะครับ บริเวณโซน หนึ่งร้อยหกสิบแปดนี่ตรงนี้นะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก นะครับ แตะแล้วกลับตัวแล้ว แต่ก็ยังทิ้งลงมา new low ต่อนะครับผม ถ้าสำหรับใครที่ เอฟ ซี สายกราฟจริงๆเนี่ยจะเข้าใจว่าอาการที่เขาทิ้งลงมาแล้วเนี่ยนะ เด้งขึ้นไปแล้ว แล้วยืนไม่อยู่ทิ้งลงต่อเนี่ยมันคืออาการที่เส้นเนี้ยมันรับไม่อยู่นะครับ ถ้ามองระยะคร่าวๆเบื้องต้นเลยเนี่ยเราอาจจะได้เห็นลงไปลึกกว่านี้ได้นะครับสำหรับทองคำนะ ก็ถ้าใครที่กำลัง bias ในการซื้อสะสมอยู่นะครับผมยังคงสามารถที่จะใช้ bias ทางเดิมได้แต่ไงก็ต้องดูจัดการเรื่องการจัดการความเสี่ยง money management และโซนด้วยนะครับ โซนต่อไปที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับในการตัดสินใจซื้อทองคำนะครับคือบริเวณ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ ครับผม อาจจะฟังดูไกลไปหน่อยนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ไกลหรอกก็ไกลนั่นแหละ หนึ่งเจ็ดสามศูนย์ นะครับยังไงถ้าใครสนใจอยากจะลอง buy ต่อ ให้รอดูว่าบริเวณโซนนี้ time frame day นะครับมีกราฟปรับตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ใช่จังหวะในการเก็งกำไรของเรานะครับรอไปก่อนครับใกล้แล้วครับใกล้ใกล้ใกล้จะถึงเวลาสิ้นปีแล้วนะโอเคกลับมาที่การวิเคราะห์ข่าวนะครับผมวิเคราะห์ข่าว สัปดาห์นี้นะครับจะมีเรื่องราวที่ต้องติดตามอยู่นะครับของทางอเมริกาเนี่ยก็เยอะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงของ Thanksgiving เนาะวันหยุดก็คือตลาดก็จะเงียบๆหน่อยนะครับจะขึ้นวันศุกร์นะครับทองคำที่ทิ้งลงมานะฮะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะเริ่มกลับมาสู่ช่วงรีซูมตลาดตลาดเปิดแล้วนะ ซึ่งประเด็นแรก ประเด็นเรื่องวัคซีนครับวัคซีนเนี่ยเป็นประเด็นที่เราเล่นกันมาตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมซึ่งออกมาทีไรนะครับก็ทำให้ทองคำ ตกใจทุกรอบนะครับดาวโจนส์เองก็พุ่งทะลุ สามหมื่น ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็ยังลุ้นกันอยู่นะว่าจะยังคงสามารถสร้างฐานราคาที่ยืนยันบริเวณโซนใกล้ๆนี้ได้นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะต้องรอดูครับว่า สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คือทาง เอฟ ดี เอ หรือทาง อย.นะครับของทางสหรัฐอเมริกาจะมาประกาศยืนยันเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับถ้าเขามีการยืนยันตัวนี้เมื่อไหร่มีโอกาสที่ทองจะสะดุ้งและตกใจรอบหนึ่งนะครับผมก็ต้องระมัดระวังและติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นเรื่องของเกี่ยวกับอีเวนต์ประจำเดือนของ Trader Forex นะครับหรือ อีเวนต์ Non-Farm Payroll Non-Farm นะครับผมในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาต้องบอกกันตรงๆเลยว่าไม่ค่อยมีอะไรให้น่าเล่นน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เป็น Non-Farm ที่เงียบเหงาลงทุกๆรอบนะครับผม ทิศทางของ Non-Farm เนี่ยทิศทางเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยตัวเลขของผู้จ้างงานตัวเลขของการจ้างงานมันเริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ยังไงก็ตามนะครับผมตัวเลขการจ้างงานที่บอกว่ามันดีขึ้นเนี่ย ก็ยังไม่ได้ดีไปกว่าช่วงบริเวณเดือนมีนาคมก่อนที่จะมีการล็อกดาวน์เมืองนะครับ พูดมันง่ายๆเลยก็คือมันก็ยังแย่อยู่นั่นแหละแต่แค่แย่น้อยลงอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีตัวเลขที่ต้องติดตามนะครับนอกจาก Non-Farm เนี่ยเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ของภาคการผลิตและของภาคนอกการผลิตนะครับผมกับตัวเลข Jobless Claim ที่จะประกาศวันพฤหัสบดีนี้นะครับ ประเด็นที่สามครับเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับทางการเมืองนิดหน่อยนะก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าได้ติดตามเนี่ยก็คือทรัมป์เนี่ยได้มีการยอมรับแล้วนะครับมีการส่งมอบตำแหน่งแล้วเมื่อเช้าผมเห็นอยู่แวบหนึ่งนะครับคุณทรัมป์นะครับมาบอกว่าเฮ้ยเขาจะมีการไปร้องเรียนกับทางศาลต่อนะว่าเฮ้ยจะไม่มีใครสนใจเคสเรื่องของการธุรกิจแบบแหนธุรกิจทุจริตทางการเลือกตั้งนี้หน่อยเลยเหรอนะครับผมก็อาจจะมีประเด็นหวือหวาหวือหวาได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเสียงของทรัมป์ตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรเท่ากับแต่ก่อนแล้วตอนนี้สิ่งที่จะต้องติดตามนะครับคือการแถลงการของเจอโรมพาเวลนะครับคือสตีเวนมนูชินนะครับผมที่จะมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องของโปรเจกต์น่าจะเรื่องสุขภาพนะ Care Act นะครับผมที่เอาไปบอกว่าจะเอาไปใช้กระตุ้นเศรษฐกิจแต่เฟดดันดึงเงินก้อนนี้ไปใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมก็ต้องไปแถลงการกันต่อนะว่าเงินที่เอาไปใช้เนี่ยคุณยูจะไปกระตุ้นเศรษฐกิจทางโควิดไม่ใช่เหรอทำไมถึงกลายเป็นว่าเอาไปใช้ในเฟด lending program ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เขาจะต้องมาแถลงการในสัปดาห์นี้นะก็จะต้องดูเลยแหละว่าจะมีอะไรติดตามต่อไปนะครับประเด็นที่สี่สัปดาห์นี้เป็นประเด็นเรื่องของน้ำมันครับพี่หนุ่มครับวันนี้พี่หนุ่มจะมาเล่าข่าวน้ำมันให้กับทุกคนฟัง น้ำมันนะครับผมจะมีการประชุมของ OPEC Plus นะครับก็คือ OPEC พันธมิตรและก็รัสเซียนะครับผมเอาที่อ่านคร่าวๆก็จะมีการตกลงเรื่องกำลังการผลิตนะครับในช่วงปีหน้านะก็รอติดตามที่พี่หนุ่มอ่านแล้วกันนะว่าจะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายสำหรับการสรุปข่าวจากผมวันนี้จะเป็นเรื่องของทางยูโรโซนนะครับผม จะมีตัวเลข inflation ถ้าใครที่เทรดยูโรเนี่ยตัวเลข inflation เนี่ยเป็นตัวเลขที่มีนัยยะการเทรดค่าเงินยูโรมากๆนะครับผมถ้าใครไม่เชื่อลอง backtest กราฟย้อนดูนะครับตัวเลข inflation ของยูโรเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะกับค่าเงินยูโรเลยยังไงก็ลองติดตามดูนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมที่คาดการณ์กันไว้นะครับคาดการณ์ว่าจะอยู่บริเวณลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสที่สี่นะครับผมแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าตัวเลขข้อมูลที่จะออกมาในเดือนนี้นะครับจะออกมาในทิศทางไหนนะครับ ผมก็สำหรับผมก็จะจบเท่านี้เดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องน้ำมันต่อเลยกันครับผมคุณหนุ่มครับพร้อมเล่าน้ำมันไหมครับ
ครับผมโอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวต่อจากคุณจ๊อบเลยนะครับนี่ ไม่มีการ stop นะครับนี่เรา continue ต่อไปเลยเปิดมาอันนี้เป็น นี่เป็นราคาทองนะครับเมื่อกี้ <coughs> ตอนคุณจ๊อบเล่าก็เฝ้าดูอยู่นะครับว่า เช้ามาก็ทิ้งเกิดการทิ้งเลยนะครับต่อมาเป็น ข่าวของ ราคาน้ำมันนะครับข่าวข่าวของ โอเปก Plus นะครับที่มีการพูดคุยกันตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะวันอาทิตย์เนี่ยจะเซิร์ฟๆนะครับแล้วก็วันจริงก็คือวันนี้นะครับวันจันทร์แล้วก็ยาวต่อไปถึงวันอังคารนะครับโดยที่ <coughs> ข่าวเนี้ย เอ่อ โอเปก Plus นะครับมี มีข้อตกลงกันคร่าวๆครับว่าอาจจะนะครับอาจจะทำการ ลดกำลังการผลิตร่วมกันนะครับลงไปอีก เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับหรือราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ ของอุปสงค์โลกทั้งหมดเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเขาก็วิเคราะห์กันนะครับว่าการการลดกำลังการผลิตออกไปเนี่ยอาจอาจจะ อาจจะยังยังเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาตอนนี้แต่ละประเทศก็ลดกำลังการผลิตอยู่ถ้าเกิดจะขอให้ลดกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะกระทบกับประเทศที่มีรายได้ จากน้ำมันเพียงอย่างเดียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นทางออกที่เขาวิเคราะห์กันนะครับจะมีอยู่สองทางก็คือยังคงการลดกำลังการผลิต แบบนี้นะครับเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมต่อไปอีก สามถึงสี่ เดือนนะครับ กับอีกแบบนึงก็คือ ค่อยๆนะครับจากที่พอเดือนมกราปั๊บจะมีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาทันทีเลยสองล้านก็จะกลายเป็นค่อยๆเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมานั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ข่าวจากอ่า เอฟ เอ็กซ์ Street นะครับ Investing ก็เหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาเอามาจากซอสเดียวกันนะครับก็คือ London Reuters เนาะก็จะเป็นการคาดการณ์ว่าน่าจะมีข้อตกลงที่จะลดกำลังการผลิตเจ็ดล้าน เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาร์เรลนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็น เป็นข่าวของอ่าทาง เอฟ เอ็กซ์ Street เหมือนกันนะครับที่บอกว่าทาง Minis- Oil Minister ก็น่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงน้ำมัน <laughs> นะครับเพราะว่าเพราะว่าอิรักเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันอันดับสองของของ โอเปก ใช่ไหมครับก็น่าจะมี รัฐมนตรีกระทรวงนี้ โดยเฉพาะเลยนะครับ บอกว่าทางอิรักนะครับจะจะไม่ขอจะไม่ขอในเรื่องของการ ละเว้นหรือว่าไม่เข้าร่วมมติของ OPEC Plus นะครับก็คือจะทำตาม มตินะครับมติออกมายังไงนะครับอิรักก็จะขอทำตามมติแล้วก็ร่วมด้วยนั่นเองแล้วก็คาดการณ์นะครับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาน้ำมันน่าจะขึ้นไปถึงระดับห้าสิบเหรียญต่อบาร์เรลได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อัตราการผลิตน้ำมันของแต่ละประเทศนะครับผมจะมาเทียบให้ดูนะครับตอนนี้อิรักอยู่ที่อันดับหกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับสองรองจากซาอุดิอาระเบียนะครับอันนี้คือภายใน โอเปก นะครับถ้าเกิดเป็นระดับอันดับโลกอิรักจะอยู่อันดับที่หกนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับทางอิรักนะครับได้สั่งให้หยุดการผลิตนะครับเนื่องจากว่ามี โรงกลั่นน้ำมันนะครับสองแห่งนะครับถูกโจมตีด้วยมิสไซล์จาก ไอ เอส นะครับ ซึ่งไอโรงกลั่นสองแห่งเนี่ยจะอยู่ที่ ซินิยานะครับซินิยานะครับ โดยที่มีกำลังการผลิตอยู่ที่ สามหมื่น บาร์เรลต่อวันนะครับตอนแรกตอนแรกตัวโรงกลั่นนะครับตอนแรกตัวโรงกลั่นเนี่ยถูกโจมตีด้วยมิสไซล์นะครับแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะครับแล้วเพลิงไหม้เนี่ยลามไปถึงตัว ตัวแท้งกักเก็บน้ำมันด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวนะครับอันนี้เป็นนี่เป็นนี่เป็นรูปจาก จากทางรอยเตอร์เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ โดยคนที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบก็จะเป็นของทางฝั่ง ไอ เอส นะครับเนี่ยตรงนี้ Islamic State นะครับ ทำให้กำลังการผลิตของอิรักลดลงไปนิดหน่อยนะครับ สามหมื่น บาร์เรลนะครับ ที่ผมบอกว่าลดลงไปนิดหน่อยเพราะว่าอิรักเนี่ยครับสามารถผลิตได้ราวๆสี่ล้านบาร์เรลต่อวันนะเพราะนั้นหายไป สามหมื่น เนี่ยก็จะไม่ค่อยกระทบมากนักนะครับแต่ก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมีการ มีการปรับตัวลดลงมาได้นะครับ สำหรับ การวิเคราะห์ราคา ราคาของน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมให้ Trading Central เป็นตัวช่วยนะครับดู time frame ต่ำกันก่อน time frame ต่ำก็คือ สามารถน่าจะเป็น intraday ได้นะครับ intraday เนี่ย Trading Central นะครับให้แนวรับนะครับอยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือราคาน่าจะมีการพักตัวลงมานั่นเองนะครับแล้วก็ pattern ที่เจอก็จะเป็น อ่าตัวนี้เป็น time frame day นะครับ dark cloud cover แล้วก็มองว่าน่า น่าจะลงนะครับแต่ว่าเจอตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะครับ ระดับ time frame สามสิบ นาทีนะครับราคาน่าจะลงมาแตะที่ สี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดเป็น time frame day ก็มองหน้ามุ่งขึ้นไปนู่นเลยครับ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ time frame week ก็เหมือนกันนะครับขึ้นไปที่ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ซึ่งมันตรงกับ ตัว Fibonacci ที่ผมลากไว้พอดีนะใกล้ใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับเป็นแนวรับสุดท้ายนะครับ ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Fibonacci Retracement นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหกเก้า นะครับแล้วก็ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ ที่ Trading Central ให้ไว้ก็ใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้ราคา มีการเบรกเอาขึ้นมาจากวีคที่แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราคาตอนนี้ราคาหยุดอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง เนาะกว่าที่มันจะขึ้นไป ห้าสิบเอ็ด เนี่ยคือ เจ็ดเหรียญเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างไกลนะครับ ถ้าไปจริงนะอาจจะใช้ระยะเวลา หลายวันหรือหลายสัปดาห์เลยนะครับกว่าจะขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ แล้วก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะ follow buy ขึ้นไปนะครับ follow buy ขึ้นไป จะเห็นว่ามันจะมี อ่า demand zone อยู่นะครับ demand zone จะอยู่ ถ้าเกิดอ่าเราต้องปรับปรับเป็นอ่า กราฟอ่ากราฟเส้นก่อนนะครับ เป็น line chart ก่อนเราถึงเราถึงจะเห็นว่า demand zone อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ demand zone จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ทั้งหลายทั้งแหละตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สามราคาด้วยกันที่เห็นนะครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด อีกอันหนึ่งก็ ตำแหน่งที่เป็น target ของเราเลยนะครับ ก็คือราวๆ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นโอกาสที่ดีที่เราน่าจะ ทำการซื้อน้ำมันนะครับ เพราะว่าคิดว่า era ของการ era ของการ era ของการ ลด ลดมูลค่าของน้ำมันน่าน่าจะหมดน่าจะหมดลงไปแล้วนะครับ พร้อมกับโควิดที่ ที่ค่อยๆซาลงไปกระแสโควิดที่ค่อยๆซาลงไป แล้วคนก็เริ่มกล้าที่จะออกมาทำกิจกรรมกันมากขึ้นนะครับ ก็จะมีปริมาณการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับปีหน้านะครับ ทั้งกลุ่ม โอเปก แล้วก็ทั้งเทคนิคอลนะครับ ก็มองว่าราคาน่าจะขึ้นไป ขึ้นไปถึงราวๆ ห้าสิบเอ็ด เหรียญได้นะครับผม สำหรับสำหรับน้ำมันผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวส่งต่อข่าวโควิดให้กับคุณมิ้วนะครับผม
ค่ะขอบคุณคุณจ๊อบกับคุณหนุ่มนะคะเมื่อกี้คุณจ๊อบก็เล่าข่าวภาพรวมตลาดทั้งหมดแล้วเนาะแล้วก็คุณหนุ่มพูดถึงเรื่องน้ำมันด้วยใช่ไหมคะว่ามีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นนะคะอันนี้มิวก็มาอัปเดตเป็นข่าวโควิดอ่าเป็นวัคซีนนะคะของ บริษัทต่างๆนะคะในข่าวก็คือว่าทางอังกฤษเนี่ยเขาเตรียมจะอนุมัตินะคะวัคซีนจากบริษัทไฟเซอร์กับ BioNTech นะคะน่าจะอนุมัติวันที่เจ็ด ธันวาคมนี้นะคะก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เดียวหนึ่งอาทิตย์แค่นั้นเองนะคะตอนนี้ก็คือทางเขาเรียกว่าอะไรเหมือนองค์การอาหารและยาของบ้านเขาอะ The The Medicine and Healthcare Product Regulatory Agency นะคะก็คือหน่วยงานตัวนี้เขาก็กำลังตรวจสอบแล้วก็จะอนุมัตินะคะเร็วๆนี้ข่าวนี้ก็มาจาก Financial Times นะคะเป็น report จาก Financial Times ก็ถือว่าเป็นข่าวอัปเดตที่ดีนะคะเพราะว่าถ้าเขาอนุมัติแล้วก็น่าจะเริ่มทำการผลิตแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะนอกจากของ ไฟเซอร์กับ BioNTech แล้วทางสหราชอาณาจักรนะคะเขาก็จะเตรียม อนุมัติของ AstraZeneca เหมือนกันค่ะแต่ว่าของ AstraZeneca เนี่ยเป็นของสหราชอาณาจักรหรือว่าเป็นบริษัทของอังกฤษเองนะคะแต่ว่าเขาต้องตรวจสอบเยอะหน่อยเพราะว่าล่าสุดนี้ก็คือมีข่าวเนาะว่าตัวทางบริษัทเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องผลการทดสอบนะคะตอนนี้เขาก็ทำดีลกันด้วยนะคะก็คือจะมีข้อตกลงเพื่อจัดซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะประมาณสามร้อยสามสิบห้า ล้านโดสนะคะจากเจ็ดบริษัทนะคะแล้วก็จะซื้อจาก AstraZeneca ด้วยนะคะ ตามปกติเนี่ยของสหราชอาณาจักรเนี่ยคือเขาต้องมีการตรวจสอบวัคซีนจากหน่วยงานของเขานะคะแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะคือต้องได้รับอนุญาตจาก European Medicine Agency นะคะก็คือจากยุโรปด้วยแต่ทีเนี้ยตอนนี้อังกฤษเนี่ยเขากำลังจะออกจาก การเป็นสมาชิก ของกลุ่มยูโรโซนนะคะก็คือเรื่อง Brexit ของเขาแหละก็เลยตอนนี้เขาก็เลยใช้เหมือน เหมือนอำนาจพิเศษหรือว่าแบบเหมือนข้อกฎหมายเฉพาะของเขานะคะในการออกอนุมัติวัคซีนได้ก็เขาน่าจะอนุมัติได้เร็วกว่าของฝั่งยุโรปนะคะซึ่งถ้าวัคซีนมาจริงเนี่ยก็อย่างที่คุณหนุ่มบอกนะคะถ้าทุกประเทศได้วัคซีนวัคซีนได้รับการอนุมัติก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็กลับมานะคะราคาน้ำมันก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะคะพอดีมิ้ว ไปเจอมาจากอ่า Bank of Thailand นะคะอันนี้ก็เป็นรายการ Pre-order วัคซีนโควิดจากสามบริษัทนะคะตอนนี้สามบริษัทที่น่าจะมีความหวังสุดๆเลยนะคะก็คืออ่า Pfizer and BioNTech อันนี้เขาทำร่วมกันเนาะอีกบริษัทก็คือ Moderna แล้วก็บริษัทล่าสุดก็คือ AstraZeneca นะคะคือตอนนี้เขาก็ เอามาให้ดูว่าแต่ละประเทศเนี่ยใครมีการ Pre-order อะไรยังไงบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ วีฟอรัม ดอท โอ อาร์ จี นะคะเขาก็รายงานข้อมูลอ้างศูนย์ข้อมูลนวัตกรรมสุขภาพโลกและมหาวิทยาลัยดุกในอเมริกานะคะก็ระบุว่าหลายประเทศทั้งสหภาพยุโรป สั่งสั่งวัคซีนจากสามบริษัทเนี่ยไปประมาณ สองจุดแปด พันล้านโดสนะคะแล้วแต่ละโดสที่เขาสั่งไปก็คือถ้าจะฉีดให้ได้ผลนะคะที่เราเห็นในรูปก็คือต้องฉีดอย่างน้อยสองโดสใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าทั้งสามบริษัทเนี่ยได้รับการอนุมัตินะคะก็คือ Pfizer เนี่ยมีแนวโน้มว่า อี ยู จะอนุมัติวันที่สิบธันวานะคะโมเดอร์นาก็เหมือนกันสิบธันวานะคะแต่ว่า Pfizer ของของทางอังกฤษเนี่ยที่บอกว่าจะอนุมัติได้ก่อนน่าจะประมาณวันที่เจ็ดนะคะถ้าเขาอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วบริษัท ประเทศนะคะสี่ประเทศแรกนะคะแคนาดาญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรแล้วก็อังกฤษเนี่ย สี่ประเทศเนี่ยจะมีจำนวนวัคซีนที่ได้รับนะคะ อ่าแล้วก็สามารถฉีดให้กับประชาชนเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะในประมาณต้นปีหน้า <laughs> อันนี้ก็ถือว่าคือเขาเป็นประเทศร่ำรวยเนาะแล้วเขาก็มีการเซ็นสัญญากับทั้งสามบริษัทนี้ไว้นะคะแล้วก็ถ้าวัคซีนอนุมัติได้จริงก็ผลิตมาปุ๊บก็ต้องให้ เหล่าประเทศ เหล่านี้นะคะที่ว่าเขาทำสัญญาซื้อไว้ก่อนนะคะทีนี้ก็เลยมีปัญหาเรื่อง ความกังวลเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำใช่ไหมคะเพราะว่าประเทศยากจนเนี่ย เรียกประเทศยากจนได้ไหมเรียกประเทศที่กำลังพัฒนาที่ไม่มีทรัพยากรมากพอที่จะเข้ามาซื้อวัคซีนเป็นประเทศแรกๆเนี่ยก็น่าจะมีปัญหานะคะทีนี้ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็มีโครงการโครงการหนึ่งชื่อว่าโครงการ โคแวค นะคะก็รวมๆกันแล้วมีประมาณเก้าสิบสองประเทศนะคะตอนนี้ก็ ขาดเงินบริจาคอยู่นะคะก็ถ้าสมมติได้เงินบริจาคมาเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะ มาซื้อวัคซีนเพิ่มนะคะหลักๆเขาจะซื้อจาก แอสตราเซเนกา นะคะเพราะว่าวัคซีนเนี่ยค่อนข้างถูกแล้วก็มีปัญหา เอ่อไม่ไม่มีปัญหาในการเก็บรักษาด้วยนะคะเพราะว่า แอสตราเซเนกา เนี่ยสามารถเก็บรักษาได้ในอุณหภูมิ ช่องเย็นปกตินะคะในเทียบกับการเก็บรักษาวัคซีนหรือยาทั่วๆไปนะคะ อันนี้เราก็ต้องตามข่าวต่อไปเนาะเพราะว่าถ้าเขาอนุมัติแล้วก็ผลิตมาเนี่ยต้นปี สิ้นปีนี้เริ่มส่งมอบใช่ไหมคะ บุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนที่มีความเสี่ยงก็จะได้ฉีดก่อนประมาณต้นปีหน้าเนี่ยก็จะทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะสี่ประเทศแรกนะคะแคนาดาญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรแล้วก็อเมริกานะคะก็น่าจะได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีต้นปีหน้าเลยค่ะสี่ประเทศนี้ก็เศรษฐกิจก็น่าจะฟื้นขึ้นก่อนนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าสกุลเงินเหล่านี้ก็อาจจะแข็งค่าขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ากิจกรรมเศรษฐกิจจะกลับมาแล้วอาจจะ พวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆอาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปนะคะอันนี้ก็ข่าววัคซีนมิวอัปเดตประมาณนี้แล้วกันค่ะ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับข่าวรายงานข่าววันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ